มึงฟังกูนะซันทีหลังมึงเอาทีมดีๆมา ทีมโง่ชิบหาย เอาจริงอ่ะรถแรงไปก็เท่านั้นอะมันอยู่ที่คนขับเลย เอาไปสั่นมึงไม่ส่งน่ะโดน
เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
ไปคิวยิงคิวยิงคิวยิง
เอ้ยบอก
มา
อ้าว นายบอกจะรีบนอนไปแต่เช้าอ่ะ ไม่นอนกันเหรอครับ
นอนเล่นเกม
ฮะ คืนนี้เราจะนอนกันไหมครับ
ไม่นอน
นอนนอน
เราจะไปเข้าค่ายแต่เช้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราจะนอนดึกขนาดไหนครับ
ไม่นอนครับ
เอาสว่างเลยนะ
ใช่ครับจัดไปครับ
แล้วจะไปยังไงพรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้
คิดอยู่
พ่อไปส่งได้ไหม
เรา ตอนนี้มันจะเที่ยงคืนแล้วเราควรนอนไหม
ไม่ควรนะเราควรนอนสักตี 4ครับตื่นสัก6 โมง
โอเคโอเค
ชิว
พอนอนนะ
คิวคิว
แต่ชินโจอย่าหวังเราจะตื่นนะ
ไอโยกนุ่น อะไรกูทำเสร็จคนแรกครับ
การสูงขึ้นเยอะเลย
ไป
เริ่ม ปล่อยตัว
ไปดู
ยิง
โว้
นี่ ที่เกรดเฉลี่ยไม่ถึง ห้องกิฟต์กันเนี่ยถึงอยู่คนเดียวคนนี้น้องซันเพราะว่าทุกชีวิตเนี่ยอยู่เนี่ยครับ หนังสือ ไม่อ่าน
ชินโจเกตตามสุดในกลุ่ม
มีเตะกับสาวครับ
ใช่ไหม ตามสุดใช่ป่ะ โอ้โหในกลุ่มเนี่ยนะ นี่เท่าไหร่สามเท่าไหร่
3.83
โอ้โห เขา ได้ชนะโจ 2.8โอ้โห
ไม่เพื่อนผมมันเก่งนอกสนามไง
ซันเท่าไหร่ซัน เออไม่ใช่ยก
ผม3.7
จริงป่ะ
3.07
แล้วได้ห้องไหน
ผมวิทย์ธรรมดา
แล้วคิวอ่ะสามเท่าไหร่
2.9 กว่า
โอ้โหชนะไอเจไอโจอีกเหรอ
ครับโจ 2.72
โอ้โห
โดนดิจำแม่นเนาะ
ลองพูดดิไอออน พูดดิไอออน ไอออนโจทำไมเราอ่อนเงี้ย
เฮ้ยมึงส่งดิเพื่อน
<laughs>
กูไม่ได้กินดิ นางคิวโตไปหล่อชัวร์ไอจิ๊บชมไอคิว
รีบนอนนะรีบนอนลูกพ่อไปนอนแล้วบ๊ายบาย
พี่จิ๊บบอกว่าคิวโตไปหล่อชัวร์
ฮะ ไหนใครรอ
ตรงนี้เนี่ยไอจิ๊บ
อ๋อ
อยู่ข้างทางอ่ะ
ตอนนี้มันก็รออยู่แล้วคิว ฮะเหมือนดาราเกาหลีนะ มานอนหลับพอดีบ๊ายบาย
ครับครับ
พ่อไปนอนแล้ว สวัสดีลูก
พ่อเดี๋ยวครับ
รีบนอนนะรีบนอนนะ
กูไม่เคยแบบดีพ่อเลย
อ่า
ก็มารยาทดีอ่ะไม่เหมือนมึงอ่ะ
ไม่ไอโจดาราที่อยู่ใน AV